ตอนที่ 48 คอยคิง เมื่อเช้าวันใหม่มาถึงผมและสึคุชิก็ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันของพวกเราเช่นเดิมนั่นก็คือการออกกำลังกายและฝึกฝนทักษะให้กับของโปเกมอนของพวกเราและเมื่อสิ้นสุดการออกกำลังกายและฝึกฝนทักษะของโปเกมอนแล้วพวกเราก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวของตัวเองและเดินลงมารับประทานอาหารเช้าร่วมกันกับคุณพ่อและคุณแม่ของผมที่ห้องครัวตามปกติ สึคุชิวันนี้นายจะออกไปฝึกฝนค่าพรแสวงของโปเกมอนของนายที่ไหน ผมถามสึคุชิหลังจากที่พวกเราทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะใกล้ๆแถวแถวถนนหมายเลข34นี่แหละว่าแต่นายวางแผนจะทำอะไรหลังจากนี้สึคุชิตอบและถามผมกลับ ผมว่าจะเริ่มต้นงานเพาะพันธุ์โปเกมอนของผมแล้วล่ะว่าแต่นายอย่าลืมล่ะถ้านายเจอกาดี้รบกวนนายช่วยจับมันมาให้ผมหน่อยผมตอบสึคุชิและก็ไม่ลืมกำชับเรื่องที่ผมต้องการให้สึคุชิจับกาดี้มาให้ผมเพื่อใช้ในงานเพาะพันธุ์โปเกมอนของผม ไม่ลืมหรอกน่านายย้ำเรื่องนี้เป็นรอบที่10ได้ละมั้งเนี่ยสึคุชิหัวเราะ ก็เตือนเตือนไปก่อนนายยิ่งเอออยู่ผมหัวเราะ พูดอย่างนี้ก็สวยสิแกล้งลืมจับมาให้ซะเลยดีไหมสึคุชิยิ้ม ก็ตามใจในทางนี้ก็อุตส่าห์จะเพาะพันธุ์โปเกมอนแมลงดีๆให้สักตัวสองตัวสงสัยว่าจะไม่ว่างเพาะพันธุ์ให้ซะแล้วสิผมแกล้งพูดออกมาลอยๆเอ๊ะใครมันจะไปกล้าลืม นายบอกมาเลยว่านายต้องการให้ผมจับกาดี้ให้กี่ตัวไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนผมจะไปตามจับมาให้นายให้ได้เลยสึคุชิอุทาน ห้านายไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก นายแค่ฝึกฝนโปเกมอนของนายไปนั่นแหละ แต่ถ้าเจอกาดี้นายก็ค่อยจับมันมาให้ผมก็พอผมพูดกับสึคุชิ โอเคไว้ใจได้เลยสึคุชิยิ้ม ไม่นานหลังจากที่ผมและสึคุชิได้พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยสึคุชิก็ออกจากบ้านของผมไปทันทีเพื่อไปฝึกฝนค่าพรแสวงให้กับโปเกมอนของเขาส่วนผมเองก็เดินไปที่ห้องเก็บของของบ้านเพื่อหาอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจำเป็นในการใช้จับโปเกมอนตัวหนึ่งซึ่งโปเกมอนตัวนี้ผมจะนำมันมาเป็นโปเกมอนชนิดแรกที่ผมจะเพาะพันธุ์ขึ้นมาโดยโปเกมอนชนิดนี้จะเป็นโปเกมอนเริ่มต้นในเส้นทางการเพาะพันธุ์โปเกมอนของผม และอุปกรณ์ที่ผมกำลังตามหาอยู่นี้ก็คือเบ็ดตกปลาอุปกรณ์ทั่วไปที่บรรดาโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนต่างใช้ในการจับโปเกมอนประเภทน้ำทั้งหลายและผมเองก็จะใช้เบ็ดตกปลานี่แหละในการจับโปเกมอนปลาอย่างคอยคิงและก็จะนำคอยคิงนี่แหละมาเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ผมจะนำมาเพาะพันธุ์และสร้างชื่อเสียงให้กับผมในฐานะนักเพาะพันธุ์โปเกมอน สำหรับโปเกมอนปลาอย่างคอยคิงเป็นโปเกมอนที่บรรดาโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีในฐานะโปเกมอนปลาที่ไร้ประโยชน์ในการต่อสู้มากที่สุดเนื่องจากพวกมันมีค่าความแข็งแกร่งทางสายเลือดอยู่ที่200แต้มความโดดเด่นทางสายเลือดของมันมีดีอย่างเดียวนั่นก็คือความเร็ว นอกจากนั้นแล้วค่าสถานะในด้านอื่นๆต่างอยู่ในระดับต่ำและทักษะโจมตีของคอยคิงมีเพียงแค่3ทักษะเท่านั้นได้แก่ทักษะกระโดดทักษะกระแทกและทักษะตบด้วยหางและนั่นทำให้คอยคิงยิ่งไม่เป็นที่นิยมในหมู่โปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วโลก แต่ถึงแม้ว่าคอยคิงจะเป็นโปเกมอนปลาที่บรรดาโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนต่างให้ความเห็นว่ามันนั่นไร้ประโยชน์เป็นอย่างมาก แต่ผมก็มีเหตุผลในการเลือกมันมาเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ผมจะนำมันมาเพาะพันธุ์ ส่วนสาเหตุนั่นก็คือเมื่อคอยคิงมีระดับถึง 20 พวกมันจะวิวัฒนาการไปเป็นแกราดอสโปเกมอนดุร้ายประเภทน้ำและบินจากความแกร่งทางสายเลือดอยู่ที่ 200 แต้มในตอนที่เป็นคอยคิงจะเพิ่มขึ้นเป็น 540 แต้มเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 340 แต้มจากโปเกมอนที่มีคุณสมบัติในการต่อสู้ที่ต่ำจะกลายไปเป็นโปเกมอนที่มีคุณสมบัติในการต่อสู้ที่สูงในทันที ข้อเสียอย่างเดียวของแกราดอสก็คือพวกมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างดุร้ายและไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของโปเกมอนเทรนเนอร์นอกจากนี้ในบางครั้งเรายังได้รับข่าวสารว่ามีโปเกมอนเทรนเนอร์บางคนถูกแกราดอสของตัวเองทำร้ายอีกด้วยโดยเฉพาะโปเกมอนเทรนเนอร์ที่ไม่ได้เลี้ยงดูพวกมันมาตั้งแต่ต้นแต่ถึงอย่างนั้นในกรณีที่โปเกมอนเทรนเนอร์คนนั้นเลี้ยงดูมันมาตั้งแต่ต้นระดับความโหดร้ายและไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของมันจะลดลงเป็นอย่างมาก โดยความโดดเด่นทางสายเลือดของแกราดอสนั่นจะอยู่ที่พลังโจมตีที่สูงถึง 125 แต้มและนอกจากนี้หลังจากที่พวกมันเปลี่ยนร่างจากคอยคิงมาเป็นแกราดอสแล้วความสามารถของมันจะเปลี่ยนเป็นข่มขู่ซึ่งผลของความสามารถนี้ก็คือเมื่อแกราดอสเข้าสู่สนามต่อสู้จะทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามถูกลดพลังโจมตีลงไป1ระดับ นอกจากนี้แล้วแกราดอสเองยังสามารถวิวัฒนาไปเป็นเมกาแกราดอสได้และนั่นจะทำให้มันมีความแข็งแกร่งทางสายเลือดเพิ่มขึ้นจาก 540 แต้มเป็น 640 แต้มและพลังโจมตีที่สูงอยู่แล้วที่ 125 แต้มจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น 155 แต้มเลยทีเดียว นอกจากความแข็งแกร่งหลังจากการที่คอยคิงวิวัฒนาการไปเป็นแกราดอสแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างเดียวที่ผมตัดสินใจเลือกมันมาเพาะพันธุ์เพราะอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือคอยคิงนั้นเป็นโปเกมอนที่มีอัตราการแพร่ขยายพันธุ์ที่รวดเร็วที่สุดในโลกโปเกมอนด้วยอัตราการแพร่ขยายพันธุ์ที่รวดเร็วของมัน นั่นทำให้พวกเราสามารถพบเห็นพวกมันอยู่ทั่วทุกภูมิภาคในโลกของโปเกมอนใบนี้ซึ่งไม่ว่าคุณจะไปเยือนภูมิภาคไหนในโลกโปเกมอนคุณก็จะได้พบเจอคอยคิงอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งอัตราการแพร่ขยายพันธุ์ของคอยคิงในตอนที่เป็นเกมการต่อสู้โปเกมอนนั้นอยู่ที่ 1,029 ถึง 1,285 ก้าวหรือเมื่อเราเดินในเกมการต่อสู้โปเกมอนครบ 1,029 ถึง 1,285 ก้าวเราจะพบกับไข่ของคอยคิง1ฟองนั่นเองซึ่งอัตรานี้ถือว่าเป็นอัตราการแพร่ขยายพันธุ์ที่รวดเร็วที่สุดในโลกของโปเกมอนแล้วซึ่งมันเร็วกว่าโปเกมอนแมลงที่ขึ้นชื่อเรื่องการแพร่ขยายพันธุ์ที่รวดเร็วเสียอีก ซึ่งในโลกใบนี้ผมก็คิดถึงวิธีการเพาะพันธุ์นี้เอาไว้แล้วเหลือแค่รอให้ผมสามารถจับคอยคิงมาได้เท่านั้นเอง ส่วนเหตุผลสุดท้ายที่ผมเลือกคอยคิงมาเพาะพันธุ์อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือตัวของผมเองคิดถึงเจ้าชายนี่แกราดอสของผมในโลกที่แล้วในการต่อสู้ในรอบสุดท้ายของผมชายนี่แกราดอสของผมสามารถเอาชนะไคริวได้และนั่นทำให้ผมสามารถเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ในโลกใบเก่าของผมได้และนั่นทำให้ในโลกใบนี้เมื่อผมมีโอกาสผมก็อยากจะพบเจอและสัมผัสกับชายนี่แกราดอสอีกครั้งและผมกับมันนี่แหละจะพากันมุ่งหน้าไปเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ต่อไปในโลกใบนี้ให้ได้ ผมยกยิ้มที่มุมปากอย่างอารมณ์ดี หลังจากค้นห้องเก็บของของบ้านอยู่ไม่นาน ในที่สุดผมก็เจอเบ็ดตกปลาและก่อนที่ผมเดินออกจากห้องผมก็ไม่ลืมที่จะหยิบเอาเหยื่อตกปลาออกมาด้วย เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผมก็เดินไปขออนุญาตคุณพ่อและคุณแม่ของผมเพื่ออนุญาตออกจากบ้านเพื่อมุ่งหน้าไปที่พื้นที่ชายทะเลที่อยู่บนถนนหมายเลข 34 เพื่อไปนั่งตกปลาตามหาคอยคิง หลังจากที่ผมขออนุญาตคุณพ่อและคุณแม่ของผมเรียบร้อยแล้วผมก็เดินทางออกจากบ้านในทันทีและหลังจากที่เดินทางได้ประมาณ 30 นาที ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงพื้นที่ชายทะเลของถนนหมายเลข 34 ชายหาดยาวสุดลูกหูลูกตาสายลมเย็นและกลิ่นเกลือทำให้ผมค่อนข้างรู้สึกสดชื่นนานแล้วสินะที่ผมไม่ได้มองและสัมผัสกับกลิ่นทะเลแบบนี้ผมยิ้มอย่างสบายใจก่อนจะเดินมองหาสถานที่ตกปลาและในระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่นี้เองผมก็สามารถมองเห็นโปเกมอนเทรนเนอร์เป็นจำนวนมากและนอกจากนี้เหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์เหล่านี้ต่างก็มีโปเกมอนประเภทพืชหรือไม่ก็โปเกมอนประเภทไฟฟ้าเป็นคู่หูอยู่ใกล้ๆเพื่อช่วยพวกเขาในการต่อสู้กับโปเกมอนน้ำที่มีอยู่เป็นจำนวนมากที่บริเวณชายทะเลแห่งนี้ นอกจากเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ยังมีเหล่านักตกปลาอยู่เป็นจำนวนมากด้วยเช่นกันซึ่งนักตกปลาเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็กำลังนั่งตกปลากันอย่างมุ่งมั่นซึ่งโปเกมอนที่พวกเขาเหล่านี้ตกได้จะถูกนำไปขายที่ภัตตาคารชายทะเลเพื่อแปรรูปเป็นอาหารทะเลสุดแสนอร่อยนั่นเอง นอกจากนี้สำหรับโปเกมอนที่มีความโดดเด่นพวกมันจะถูกนำไปที่โรงประมูลภายในเมืองโคกาเนซิตี้เพื่อทำให้เกิดการซื้อขายโปเกมอนภายในนั้นนั่นเองหรือบางทีก็อาจจะซื้อขายกับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ได้โดยตรงแต่ถึงอย่างนั้นการซื้อขายโปเกมอนโดยไม่ผ่านทางสมาพันธ์ลีกโปเกมอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นถ้าหากโปเกมอนเทรนเนอร์เหล่านี้ถูกจับได้พวกเขาจะถูกลงโทษจากสมาพันธ์ลีกโปเกมอนอย่างรุนแรงทันที ผมเดินอยู่บนชายหาดประมาณ 20 นาที ในที่สุดผมก็เจอตำแหน่งที่ตกปลาของผมซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างเงียบสงบและไม่มีโปเกมอนเทรนเนอร์คนอื่นอยู่ใกล้ๆนอกจากนี้ตำแหน่งนี้ยังพอมีร่มเงาจากต้นมะพร้าวนั่นทำให้ผมสามารถนั่งตกโปเกมอนน้ำอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อย่างสบายใจ ออกมาชายนี่อาเรโดสชายนี่เคเรียเนียโรโซยันมา นายด้วยนะเมตามอนผมเรียกโปเกมอนที่ผมนำมาด้วยออกมาจากโปเกบอลทันทีไหนๆวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาตกปลาซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใช้เวลานาน ดังนั้นในครั้งนี้ผมก็ถือว่าเป็นการพาโปเกมอนของผมมาเที่ยวพักผ่อนไปด้วยในตัว นอกจากนี้ผมก็พาเมตามอนโปเกมอนตัวใหม่ระดับ4ดาวที่ได้แลกเปลี่ยนมาจากเพื่อนของผมติดตัวมาด้วย เพื่อใช้มันในการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับผมเนื่องจากว่าเมตามอนนั้นสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นั่นเอง โดดโดส เนียวโร มอนมอน ยันยัน สวัสดีค่ะเซ โปเกมอนของผมทักทายผมทันทีที่พวกมันออกมาจากโปเกบอล สวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาตกปลาส่วนพวกนายก็เดินเล่นอยู่แถวแถวนี้ละกัน ผมพูดกับโปเกมอนของผมก่อนจะเดินออกไปนั่งตกปลาที่ข้างชายหาด ไม่นานหลังจากนั้นเนียโรโซยันมาและเมตามอนพวกมันทั้ง3ตัวก็ไปเดินเล่นด้วยกันที่บริเวณชายหาด ส่วนชายนี่อาเรโดสนั้นมันได้ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวแล้วนอนหลับอยู่บนนั้นราวกลับไม่อยากไปไหนไกลจากผมเพื่อคอยระมัดระวังอันตรายให้กับผมส่วนชายนี่เคเรียก็ teleport มานั่งอยู่ทางด้านข้างของผมก่อนชวนผมพูดคุยระหว่างที่ผมนั่งตกปลาซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนื่องจากดีเสียอีกที่อย่างน้อยในระหว่างที่ผมกำลังรอปลากินเหยื่อ ก็ได้พูดคุยกับชายนี่เคเรียแก้เบื่อไปด้วย ผมนั่งตกปลาอยู่ได้ประมาณ10นาที ในที่สุดโปเกมอนตัวแรกก็กินเหยื่อซึ่งโปเกมอนตัวนี้ก็คือเมโนคุราเงะโปเกมอนแมงกระพรุนในตาสีเขียวของผมสว่างขึ้นมาทันทีเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติของพวกมัน ซึ่งเมื่อผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วผมก็พบว่ามันมีคุณสมบัติเพียงแค่1ดาวเท่านั้นจากนั้นผมก็ปล่อยมันคืนสู่ท้องทะเลเหมือนเดิมทันทีหลังจากที่ผมตกมันขึ้นมาได้ ผมใช้ระยะเวลาในการตกปลาตั้งแต่ช่วงสายมาจนถึงช่วงเย็นซึ่งโปเกมอนน้ำที่ผมตกได้ก็มีหลากหลายตัวและหลากหลายชนิดซึ่งโปเกมอนน้ำเหล่านี้มีคุณสมบัติอยู่ที่0 ถึง 2 ดาวเป็นส่วนใหญ่และนอกจากนี้ผมก็สามารถตกคอยคิงได้ด้วยเช่นกันโดยผมสามารถตกคอยคิงได้หลายตัวเช่นกันแต่มีเพียงคอยคิงตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากที่สุดแล้วในบรรดาคอยคิงที่ผมสามารถตกได้ ชื่อคอยคิง ระดับ 9เพศ ชาย นิสัย ว่านอนสอนง่าย ความสามารถ ลื่นไหล คะแนนประเมินโปเกมอน 3 ดาว 131 ถึง 148 แต้ม ค่าพรสวรรค์ HP 15 แต้ม Attack 21 แต้ม Defense 24 แต้ม SP Attack 25 แต้ม SP Defense 31 แต้ม Speed 15 แต้มรวม 131 แต้ม ค่าพรแสวง HP 4 แต้ม Attack 12 แต้ม Defense 8 แต้ม SP Attack 3 แต้ม SP Defense 21 แต้ม Speed 16 แต้มรวม 64 แต้ม ทักษะสายเลือด Slash ทักษะพันธุกรรม ไม่มี ทักษะฝึกฝน ไม่มี ทักษะจากซีดี ไม่มี จนในที่สุดก็มาถึงช่วงเย็นผมก็ค่อยๆเก็บอุปกรณ์ตกปลาทั้งหมดที่ผมได้เตรียมมาและกลับบ้านทันที นอกจากนี้ก็เก็บโปเกมอนทั้งหมดเข้ามาในโปเกบอลหลังจากที่วันนี้ทั้งวันพวกมันได้พักผ่อนและเล่นกันอย่างสนุกสนานโดยหลังจากที่ผมได้คอยคิงแล้วในวันพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มต้นเพาะพันธุ์โปเกมอนแล้วผมเองก็เริ่มจะตื่นเต้นซะแล้วสิผมยกยิ้มที่มุมปากอย่างมีความสุข